สวัสดีตอนเช้าวันเสาร์ที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เมื่อคืนนี้เป็นวันเพ็ญเดือนสิบสองนะฮะ คืนวันเพ็ญเดือนสิบสอง วันลอยกระทงนะฮะ ขึ้นสิบห้าค่ำนะฮะ เมื่อคืนนี้ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะครับ วันลอยกระทง เมื่อคืนเรามา งานลอยกระทงที่ตรงนี้นะครับ ที่ตรงสโมสรในหมู่บ้านนี่แหละ ก็จัดประดับไฟอย่างสวยงามแล้วมีธง มีธงหลากสี อย่างที่ท่านเห็นนะฮะ เวลาตอนกลางคืนเราเปิดไฟนะ แล้วก็มีธงหลากสีนี่มันจะโอ้โหสดใสมากมายเลย หกนาฬิกาสี่สิบสามนาทีครับ วันนี้ตอนเช้าทุกวันเสาร์ตอนเช้าจะมีวัน เออจะมีพระมาบิณฑบาตนะฮะ เพื่อให้ชาวบ้านในหมู่บ้าน ได้มาตักบาตรพระใส่บาตรพระนะครับ ยกเว้นว่า เอ่อบางที เป็นวันพระใหญ่หรืออะไรนี่แหละ ถ้าตรงวันพระใหญ่เนี่ยเขาจะไปใส่บาตรกันที่ วัด เช่นวันมาฆบูชาอย่างเงี้ย ก็จะเป็นอันรู้กันนะ ว่าถ้าเป็นวันพระใหญ่อย่างวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชาถ้าตรงกับวันเสาร์ นี่ก็ก็จะไปที่วัด ก็แล้วแต่ว่าใครสะดวกไปวัดไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้า ถ้าไม่ตรงกับวันพระใหญ่อย่างวันนี้ทุกวันเสาร์ นะเวลาประมาณสักหกนาฬิกา สี่สิบ ห้านาทีนี่พระ พระก็เออก็จะเริ่ม มาถึงละ ก็มาถึงก่อนหน้านะแต่ว่าก็จะเริ่ม ถ้ามา ถ้าเรามาทันอย่างเงี้ยหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีอย่างเงี้ย ก็ ทันใส่บาตรนะครับ ถ้ามาเนิ่นๆมาถึงประมาณหกโมงครึ่งนี่ก็ชิวๆได้นะ ให้ดูสามร้อยหกสิบองศาสักนิดนึง วันนี้ได้มีโอกาส เดิน ตรงนี้มาละ เดินริมฝั่ง ทะเลสาบนะเมื่อคืนนี้ก็นี่นะฮะ หลอดไฟ พระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้นะฮะ ขึ้นฝั่งโน้นเนี่ยเนาะ นี่ อากาศยามเช้าๆสดชื่นแจ่มใสเหลือเกิน ประดับประดาด้วยโคมไฟหลากสีธงหลากสีนะ อืมโอ้นี่ไงเมื่อคืนเขา จุด จุดไฟตรงนี้เนาะ เป็นเอ่อ อืม เป็นเทียนในฝาขวดเล็กๆกันนะเออก็ทำเข้าท่าดีเหมือนกัน พระมาแล้วนะฮะ มีน้ำพุด้วย ว่างๆบางทีวัน กลางวันผมก็ มาเดินเล่นมานั่งเล่นตรงนี้ น้ำพุนี่ก็จะให้ทั้งความสวยงาม ทั้งเสียงเสนาะหูแล้วก็เป็นการเติมออกซิเจนให้กับน้ำด้วยนะฮะ ทำให้น้ำ ลดการ ลดการเน่าเสียนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดให้อาหารปลาอืม น้องน้องภู <laughs> ตั้งแต่ ตั้งแต่โน้นแหละน้องภูก็มาให้อาหารปลาตั้งแต่น้องภูยังเป็นเด็ก แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นหลานเตมินละหลานน้องภูละ ทีเตมินวันนั้นก็มาให้อาหารปลาที่ตรงนี้ น้องภูก็จะชอบมาเล่น มาเล่นบาสมาเล่นอะไร ตรงนี้ <laughs> มาเล่นเครื่องเล่นน่ะแต่ตอนนี้น้องภูตัวเป็นหนุ่มละทีนี้ก็เป็นตาของ จะเป็นเอ่อคิวของเตมินนะตอนนี้เตมินก็มาให้อาหารปลาแล้วก็มาเล่นเครื่องเล่น เดี๋ยวอีกหน่อยเตมินโตขึ้นมาเนี่ยเตมินก็จะมาเล่นชุดบ้านชุดอะไรแล้วบัดนี้
อยู่ในบ้านยังเหรอ
นี่นะ
อ๋ออยู่ทางไอ้หนุ่มน่ะ มันมีหม่องนางอยู่บ่ อยู่ทางไอ้หนุ่มน่ะ
พระมาละ
แต่ว่าแต่ว่าคุณแม่ไปไปไปบ่อยบ่ยังไง <laughs>
ครับหกนาฬิกา สี่สิบเก้านาทีแล้วฮะ ห้าสิบนาทีละ ตามนี้เลยครับ หกพฤศจิกายนนะครับ ก็เริ่มมีสาธุชน
คุณแม่นี่ก็บ่เห็น
พุทธศาสนิกชนเริ่ม ทยอยมาแล้ว พระคุณเจ้าก็ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะฮะ
ตึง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  ตึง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 อะไรล่ะ
ตามเวลานะครับ
คุณแม่คือบ่เห็นเมื่อคืนนี้น่ะ เอ้าเหรอ
สาว
แต่แฟนเขาก็นั่นนะมา มาทีก็มายาว
อากาศ อากาศดีนะฮะ เช้าเช้า
ครับก็ ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับกับ สมาชิกหมู่บ้านมอแลนด์เฮาส์พาร์คจำกัดทุกท่านนะครับ
มาละ
ก็คือบรรยากาศที่นี่ก็
หน่อยไปละ
อืม
อิ่มหนาฝาคั่งนะครับอาหาร การกินเยอะมากนะครับ ทุกท่านก็คงได้ ปล่อยทุกข์สารทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัยนะครับ และขออภัย พระแม่คงคานะครับที่พวกเราได้ จากประโยชน์นะครับ จากน้ำจากแม่น้ำลำคลองทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจากทะเลสาบแห่งนี้อยู่ด้วยความร่มเย็น เพราะฉะนั้นวันนี้บรรยากาศถ่ายถ่ายภาพออกมาแล้วนะครับเหมือนงานเฉลิมฉลองนะครับก็หวังว่านะครับในเทศกาลต่อไปคณะกรรมการนะครับแล้วก็ เพื่อน สมาชิกในหมู่บ้านแลนด์แอนด์เฮาส์นะครับจะได้ร่วมแรงร่วมใจกัน นะครับ ฟื้นฟูนะครับประเพณีวัฒนธรรม ที่สวยงามดีๆนะครับ ขณะนี้ก็ได้เวลาสมควรนะครับขอเชิญกราบพระร่วมกันนะครับ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มยังพันเต บิณฑปาตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ บิณฑปาตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหารบิณฑบาต กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย อันมีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ ลูกหลานญาติมิตร รวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวร ถ้าท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านถึงสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานัง อุปกปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ชนะ ที่ตั้งตุมหังขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้ว ตั้งใจแล้วที่ปาเมสเมตตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปริโตสังฆปา ขอความดำริทั้งปวงจงเป็นจริง ท่านโทปนารโสยถา เงินพระเจ้าในวันองค์ มานิโสตระโสยถาขอแก้วมาเรียนสว่างสวรรค์ควรยินดี โลกาปโล ทินาสัพ เอ ภะ อันตราย ภวะ วุฒาปจายโนจัตตา ธัมมวาทันติ ยุวันโนสุขัง อาลังเสียเสียสิตันดารา เทียภะกยังสุขังพลังสิริอายุโต พระโพคังวติตยสวะตภวะ อายุตเทวเสียติภวันตุเตภวตุ มังคลังลาคันตุสัพพะ วตาสัพพพุทธานุ เวนะสตาโสติภวันตุ วตุสัพพมังคลังลาคันตุ สัพพสัง นุภาเวนัสตาโสติภวันตุ วตุสัพพมังคลังลาคันตุ เทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสตาโสติ ภาวันตุเต วันที่เสาร์ที่ยี่สิบสาม อาตมาจะมีกิจนิมนต์ก็ขอ เป็นเวลาสักหกโมงสี่สิบ เพราะว่าจะไปสวดมนต์สวดงานที่โรงแรมภูเมือง วันเสาร์ที่ยี่สิบสามนะ
เสาร์ยี่สิบสามอ๋อเสาร์ยี่สิบสามจะใส่บาตรเร็วขึ้นเพราะว่า
แล้วก็ ที่สามสิบไปที่ยี่สิบสาม
พระอาจารย์จะ
วันเสาร์
ไป
เราจะมีงานของของ
พระอาจารย์มีกิจนิมนต์ ที่อื่นนะฮะก็จะ มารับบาตร มารับการใส่บาตรที่นี่แล้วก็ ต้องรีบไปก็เลยต้อง ขยับเวลาขึ้นมาเร็วอีกนิดนึงนะ เสาร์ที่ยี่สิบสามก็คือเสาร์หน้า วันนี้เสาร์ที่สิบหกนะ สิบหก หกเสาร์
มันตื่น
หกสิบ สิบหกเสาร์สิบเจ็ดอาทิตย์ ที่ให้บวกสิบหกบวกเจ็ด เอาได้ สิบหก สิบหก เสาร์สิบหกอาทิตย์ แปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม อืมแดด แดดมาก อืม
เออคุณยายเป็นยังไงเนาะ เออ โอ้ ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว อันนี้มันเกิดหรือเปล่า มันเกิดหลานเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ มันเกิดหลานมันเกิดหลาน
อืม
อืม โชคดีนะลูกนะโชคดีนะ
อืม อืม
ดีโชคดีทุกคนนะ เป็นไงเนาะคุณหมอ เออ เสาร์หน้าต้อง มาแต่เช้าเพราะลูก พ่อจะไปโรงแรมโฮแมน หกโมงสี่สิบต้องมา เสาร์หน้าแล้วก็เสาร์สุดท้ายวันที่สามสิบ ผมไปโรงแรมโฮแมนอย่างเงี้ย <laughs> รู้
นี่ครับเมื่อคืนวันลอยกระทง <laughs> วันศุกร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้คือเมื่อคืน นี่วันเสาร์ที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ พระจะมา รับบิณฑบาตที่นี่ทุกวันเสาร์ ยกเว้นเป็นวันพระใหญ่ ผู้คนในหมู่บ้านก็จะไป ทำบุญตักบาตรที่วัดนะ แล้วแต่ ว่า บางคนก็ไปวัดใกล้ๆ บางคนก็ไป กลับไป วัด ที่อื่นก็มี อ่าอ่า อ่า อันนี้วิดีโอ โอ <laughs> เคครับ ได้แล้วครับ <laughs>
เนี่ยเอ้ยรุ่นนี้ดูที่เขาจูงมือกันแล้วนะคะ
เออ
นี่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 โอ้โห สวัสดีสบายเลย
capture ได้นะ เพราะว่าไป capture จาก จาก ภาพ จากวิดีโอเป็นภาพนิ่งเนี่ย ค่อนข้างชัดอยู่นะฮะ เผลอๆชัดกว่า ถ่ายภาพนิ่งตรงๆอีก
นั่นน่ะนะใช่
เออ อืม โอเคครับ นี่ก็ แยกย้ายกัน <laughs> กลับสู่เคหสถานของตนเองแล้วครับ
เฮ็ดแล้วก็เข้าสโมสร
อ่ะ ครับ
ครับ
ครับ ครับ โอ้ เข้าไปสโมสรก่อนไม่ได้เข้าไปหลายเดือนแล้ว <laughs> เมื่อก่อนก็มา
เออเจ้าป้าไปให้ได้หนึ่งวัดประชาชน
น้องสาวกับน้องเขยก็ มา เปิดร้านอาหารที่นี่แหละนะ เมื่อก่อนนะ ขายดีมาก แต่พอดีน้องเขยเสียชีวิตก็เลยเลิก ก็เลยเลิกขายไปเลย โดยปริยาย คนก็มานั่งตรงนี้ ผมจะพาไปดู นี่ก็คือบริเวณโถงตรงกลางก็จะเป็นโต๊ะอาหาร มีหลายโต๊ะแยกๆๆๆกันนั่งนะ มีลูกค้าในหมู่บ้าน และข้างนอกมาด้วย แต่ตอนนี้ก็ไม่มีใครมาขายละ เออ ว่าตรงนี้มีครบหมดเลย เพราะว่ามี มีห้องน้ำด้วยนี่เห็นไหม นี่มีห้องน้ำผมคงไม่ได้เข้าไปถ่ายถึงห้องน้ำนะนี่นะฮะ มีห้องน้ำแยกชายหญิงนะฮะก็คือถ้ามาที่นี่มาทานอาหารที่นี่นะไม่ต้องห่วงเรื่องห้องน้ำห้องท่านะ แล้วก็ ตรงด้านหลังเนี่ย ตรงด้านหลังนี่มันจะทะลุไปจะเป็นครัวครัวครัวนี่จะอยู่ด้านหลังนี่ แล้วก็ประตูนี่จะเปิดทะลุออกไปทางครัวได้ไม่ใช่ ครัวตรงนี้หรือเปล่าไม่ใช่อันนี้เป็นห้องเก็บของ อันนี้เป็นห้องเก็บของ ก็คือ ครัวเนี่ยจะอยู่ด้านหลังตรงนี้
จบข่าว
ตรงตรงสระว่ายน้ำเนี่ยเนี่ยมันจะมีครัวอยู่ก็เอาของเอาอะไรก็ขึ้นมาทาง ทางด้านหลังทางครัวตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำ ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำมีเป็นห้องอาบน้ำสุขาหญิงสุขาชาย ก็บางคนก็พาบุตรหลานมา คุณพ่อคุณแม่พาบุตรหลานมาเล่นน้ำเล่นน้ำเสร็จก็รับประทานอาหารตอนเย็นหรือตอนกลางวันได้เลย หรือบางที เออ ก็พาเพื่อนๆมาอย่างเงี้ยแม่บ้านก็ทานข้าวเสร็จก็พาลูกไปเล่นน้ำ พ่อบ้านก็นั่ง ทานแม่บ้านก็นั่งทานไปก็แล้วแต่ให้บางทีถ้าเด็กโตก็ปล่อยเล่นน้ำพ่อแม่ก็ นี่มันเป็นกระจกไงมันเป็นห้องกระจก สามารถนั่งทานอาหารแล้วก็ดูลูกหลานเล่นน้ำได้ นี่ น้องภูน้องปนน้องปื้มอะไรพวกนี้ก็ชอบมาเล่นน้ำตรงนี้แหละสมัยก่อนนะ หลานแต่ตอนนี้โตเป็นสาวเป็นหนุ่มกันหมดละ ก็ น่าเสียดายนะ เดี๋ยวนี้คนก็ไม่ค่อยมาเล่นน้ำกันแล้ว น้ำก็อย่างว่าแหละถ้ามันมีร้านอาหารมีอะไรนี่มันมันก็จะมีกิจกรรมก็คือว่า มันก็สะดวกในการที่จะว่ามาพาบุตรหลานมา เล่นน้ำมาว่ายน้ำแล้วก็ได้มานั่งทานอาหารด้วยอย่างเงี้ยเนาะ ทีนี้มันไม่มีร้านอาหารเนี่ยถ้าจะมาก็มาเล่นพาลูกมาเล่นน้ำอย่างเดียวนี่บางทีก็ก็ เขาก็ไม่สะดวก เนาะแล้วมันมีโต๊ะมีอะไรเนี่ย สะดวกสบายเลย นี่นี่นี่เนี่ยตรงนี้มันจะเป็น มันจะทะลุไปเอ จะทะลุไป ร้านไปห้องครัวทำอาหารได้ รู้สึกว่า มันจะขึ้นตรงนี้โอ้โห อ่าครับ
เอาสาวๆอยู่นี่สาวๆมองกล้องสาวๆมอง
เออ เออ เอ ครับ นี่นะฮะก็จากตรงนี้นะคุณจะพาเดินไปตรงนี้ เวลาทำอาหารเสร็จก็ อืมเดินตรงนี้ นี่มันจะเดินมาทะลุทางเข้าได้ นี่ เห็นไหม ทางเข้าทางออกได้ อืม ครัวก็อยู่ด้านหลังตรงนี้นี่นี่นี่ครัวอยู่ตรงนี้ รถส่งของรถอะไร ซื้อวัตถุดิบ <laughs> ซื้อวัตถุดิบมาทำอาหาร พวกผักพวกปลาพวกหมูพวกเนื้อพวกอะไรนี่ จอดตรงนี้เลยแล้วก็เข้าไปที่ครัวนี่เห็นไหม นี่เออครัวครัวอยู่ตรงนี้นี่นี่ประตูครัว นี่ ขายดีมากนะตอนนั้น แต่พอดีเลิก เนี่ย ประตูครัวก็ออกไปตรงนี้นี่ จะอ้อมไปตรงนี้นี่นี่ประตูครัวอยู่นี่ ต่อกงต่อแก๊สได้ทุกอย่างเป็นเป็นเป็นครัวสำหรับร้านอาหารนี้เลย อืม มันจะทะลุกันได้ไง มันจะทะลุเข้าไปในห้องอาหารได้ อย่างนี้ก็ปิดไว้ เอาละครับผมพา ร้านค้าก็ เลิกไปโดยปริยาย อ่าจริงๆถ้า ถ้ามีร้านค้ามาเปิดนี่สบายเลย เวลาจะซื้อหาอะไรก็ไม่ต้องไปไกล เอาละครับ อาหารนี่ทุกคนมันต้องกินข้าวเนาะ เอาละครับผม ขออนุญาต จบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับภาพสวยๆงามๆนะฮะ แดดออกยามเช้า ด้วยธงประดับสีสันสวยงามเนื่องในเมื่อคืนนี้วันลอยกระทงครับ เจอกันใหม่ครับทุกท่านครับสวัสดีครับ